เชือกคล้องวินนะครับหรือเชือกโอบต้นไม้เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากๆนะครับ ในภาพนี้เป็นของแบรนด์ TJM ครับแบรนด์จากประเทศออสเตรเลียนะครับมีความบางนะครับและแข็งแรงนะครับเย็บอย่างแน่นหนา นะครับสามารถรองรับการดึงได้ถึง 8,000 กิโล ถามว่ามีความจำเป็นไหมกับเชือกพวกนี้เอาง่ายๆนะครับรถยนต์ของเรานะครับแขวนไว้กับชีวิตไว้กับพวก เชือกพวกสลิงนะครับผ้าพวกนี้นะครับเราไม่ควรที่จะใช้ เชือกวินเชือกเนี่ยไปคล้องต้นไม้นะครับ ประการแรกเลยคือต้นไม้บาดเจ็บ2นะครับเชือกอาจจะขาดได้เพราะการถูกบาดนะครับแล้วก็หน้าตัดสัมผัสที่เอามาเกี่ยวนะครับเอาขอมาเกี่ยวที่เชือกเลยนะครับ อาจจะขาดได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรใช้นะครับ ผ้า คล้องต้นไม้นะครับคล้องวินนะครับอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ควรจะมีห่วงโอเมก้านะครับ มาปิดปลายเชือกนะครับเชือกจะเย็บแน่นหนามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะของแบรนด์ TJM นะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับที่เรานะครับชาว offroad จะต้องมีติดรถไว้นะครับซื้อควรจะซื้ออย่างดี นะครับอย่างดีนะครับแล้วมีความหนาเส้นนี้ยาว3เมตรนะครับยาว3เมตร กว้างนะครับ75มิลลิเมตรนะครับ เป็นใยสังเคราะห์นะครับซึ่งมีความเหนียวทนทานนะครับเบา นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีความหนานะครับผ้าพวกนี้บอกตรงนะครับถ้าท่านพักพกแบบหนาๆเนี่ยนะครับโอ้โหกว่าจะแบกขึ้นไปคล้องต้นไม้ได้นะครับ มันเหนื่อยเหลือเกินนะครับเพราะมันเป็นทางเวลาวินเนี่ยนะครับมันขึ้นเขาด้วยนะครับขึ้นเขาด้วยลื่นด้วยนะครับต้องดึงทั้งเชือกวินนะครับขอเกี่ยวนะครับผ้านะครับบางทีต้องสะพายไหล่ขึ้นไปเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายบอกตรงไม่ง่ายนะครับถ้าน้ำหนักเยอะนี่บอกตรงๆว่า เหมือนเข็นครกขึ้นเขาอะนะครับอะไรอะไรก็เหนื่อยไปหมดนะครับฝนก็ตกลื่นก็ลื่นถ้ามืดก็มืดด้วยนี่ความล้าความท้อมีนะครับของแบรนด์ TJM นี้จะออกแบบมาแข็งแรงนะครับ แล้วก็บาง แล้วก็เบานะครับ เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับชาว offroad ทุกท่านถ้าคิดจะไปป่านะครับต้องพกนะครับยี่ห้อที่บางๆดูแล้วแบบ ไม่น่าเชื่อถือนะเชื่อผมเถอะครับอย่าใช้ครับชีวิตท่านแขวนไว้นะครับ กับผ้าโอบต้นไม้เส้นบางๆเหล่านั้นนะครับถ้าท่านประหยัดนะครับ ถ้าคิดดูนะครับคุณกำลังแขวนชันๆอยู่นะครับถ้ามันขาดปึ้งขึ้นมาแล้วครับรถท่านไหลล่วงตกเหวเลยนะครับได้ไม่คุ้มเสียแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะหาผ้าคล้องวินนะครับผ้าคล้องต้นไม้นะครับ แนะนำนะครับแบรนด์ดีๆครับในตัวอย่างนี้ก็เป็นแบรนด์ของ TJM ครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ TJM ผ้าคล้องต้นไม้สำหรับใช้วินรถยนต์ 4x4 โดย passion garage โทร 0973453917